บ่ถามดีที่เอ้ยบ่เข้ามาก็คิดฮอดอยู่บ่
คิดฮอด
อืมบ่มีหยังมาให้ก็อยากให้มาหาอยู่บ่
โดย
อืมคอยมาเยี่ยมมายามบ่
โดย
พอเอ้ยกับช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเวลาน้องเอ้ย ป๊าโตบัดแดดกับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแดดโพดแดดป้าเนาะโดย ไอ้ ทั้งสบุญได้ยินเสียงเมียงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป๊าน้องโมสบายดี ป๊ายังบ่ได้ เห็นกันแต่โลนแดดนี่ยังเก็บยังนั่นน่ะ
เก็บยานาง
เก็บยานาง
โดย
อ่า โห เฮ็ดอะไรนี่น่ะเอาเมื่อแกงยานะอันแกงหน่อไม้บ่
บ่เอาลงตลาด
ลงตลาด
โดย
อ๋อไผจะเอาลูกให้
อันน่ะให้หลานไปลูกเราเป็นไข้
หึ
ลูกเราเป็นไข้
โอ้เจ้าหาอันเก็บให้แล้วก็ให้หลานเอาไปขายให้บ่
โดย
อ๋อเบิ่งเบิ่งเบิ่งสะบุญสิขอติดไม้น้องโมก่อนเฮ้ยพี่น้องเอ้ย อ่ะนั่งซะเมื่อยก่อน นั่งอยู่นี่ก็ได้ยังอยู่ห่มนี่
รู้สึก
อ๋อ ได้ประมาณจักพันสำนี่นะ
เราก็ยังบ่รู้เดะยังบ่ทันได้มัด
มัดเป็นมัดบ่
โดย
อ๋อบ่ได้ใส่ฮอดเสื้อแขนยาว ใส่เสื้อกับทั้งปีนเด็ก ผ้าไว้นี่นี่แร่น้ำลูกบ่จักกันนี่
บ่นุ่งแต่เช้านี่พุ
ฮะ
นุ่งแต่เช้านี่พุ
บ่ได้มีคนท่วงบ่
บ่
เบิ่งดูหะแม่นอยู่บ่
บ่ได้ออกไปไส บ่ได้ออกไปไสเนาะ
อืมไปใช้แต่คุมื้อนี่เอ้ยบ่ค่อยเห็นเจ้า อยู่เฮือนๆนี่บ่
โดยเราอยู่เรือนนั่นแหละ
หน่อไม้ยังได้ไปหาอยู่บ่
หน่อไม้เราบ่ได้สู่ไปแล้ว อันน่ะไปขายมื้อซืนนี่ก็ย่างไป
อืม ยังไปขายอยู่ไส
แถวละหกดีเดะ
แถวละคก
โดย
อ๋อ แถวละคกไปทางใดแถวละคกลงดุมพุ่นบ่
แถว หลักแปดเดะ
เลยดุมลักแปดลงไปอีก
โดย
อืม
คันเดะบัดนี้
อันนี้หั่นเลาะขายหรือว่าเอาไปส่งเพิ่นนี่นะ
อันน่ะให้หลานไปนั่งขายอยู่ตลาด
อยู่ตลาดไส
ตลาดใหญ่
ตลาดใหญ่ใช่เนาะ
ตลาดบ่อนอันนั้นเดะบ่อนอิหยังของการไฟฟ้าเดะ
ห้องการไฟฟ้า อยู่ไสเนาะบัดนี้ เพิ่นเอิ้นตลาดหยัง
ตลาด ตลาด บักขี้ไส้บ่ เราก็เว้าบ่เป็น
<laughs> มันมีมันตลาดนี่มันสิมีอยู่สองตลาดแม่นบ่อยู่ในตอนสวรรค์ใหญ่เอ็นอยู่สวรรค์นี่
โดยตลาดช่างเส้นอันหนึ่งก็มี
ตลาดไอ
แล้วก็ตลาดใหญ่นี่ก็มี
อยู่นี่หั่นตลาดไอ้หยังก็ สวรรค์ไซ
โดย
สามัคคีไซ
โดย
ตลาดตัวใหญ่เข้าในเมืองหั่นเอิ้นสวรรค์ไซแม่นบ่
โดย
แต่ตัวนี้หั่นสามัคคีไซแม่นบ่
โดย
ถ้าว่าเฮาว่าบ่ผิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตัวเส้นอันหนึงนี่แม่นบ่เส้นที่มีดอกไฟงามๆนี่บ่
บ่ทางเส้นชื่อไปเลย มันมีห้องการไฟฟ้า
อื ม ตัวนี้หันงามเนาะไอ้ตลาดตัวนั้นนี่
โดย
โอ้โดย อ้าวประตูไทยยังบ่เราไปมาแต่ใช้แต่ไปขายหรอไม่บ่นะ โอเคตู้ไปเลยไปเลยเดี๋ยวเบรกเดี๋ยว แต่สิต้องเราถีบผุ่นตีนว้าต้องใช้เบรกอีกป้าเกือบ
บ่มีเบรก
รถมันไม่เบรกว่ะนั่นกะโอ้ โหดดีดี อาเจ้าบ่ได้เอารถถีบตัวขั้นนั่นไปบ่
รถถีบมาตีนแตก
ตีนแตกแล้ว
โดย
อืม เลยบอกกล้าอันว่าไอ้ ขี่ไปเนาะ
โดย ใส่ออกเลยแหละ
อืม ใส่ออกเลย โอ้หนักเติบได้นี่ใส่ออกเลยนี่ โดย เป็นได้น้องไอ้น้ำมุน
เดี๋ยวนี้เพิ่น
อยู่ดีมีแห้งอยู่บ่
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็เป็นไข้
เป็นไข้
โดย ยาโตเบา อันนั้นซื้อมาให้ก็สิหมดแล้ว
โอ้ น้องโมมานั่งพี่ดูหามันแดดช่องเจ้าน้ำขึ้นนั่งเทิงคุณน้องจะได้หันหน้าใส่กล้องเลย โอเคเพราะว่าแดดช่องหน้าเจ้าหายานางก็ ยานางนี่ยังว่าเขาไปลงทุนเนาะ
โดย
<coughs> หน่อไม้นี่ บ่ได้หาหน่อไม้มัดใส่อันแบบใส่ถุงน้ำซามกันบ่ซะ ขาดแต่ยานางนี่บ่
มีแต่ขายแต่ยานางแหละ
อืมขายมัดเท่าไหร่น้องเป็นกำหรือว่าเป็นถุง
อันนั้นมัดสองพัน
มัดละสองพันกีบใหญ่บ่ส่ำใดประมาณส่ำใดสมมุติว่าเจ้าเฮ็ดนี่
โดย
กำหนึ่งอะนะ โอ้งามเลยเนาะ เมื่อยล่างอีกบ่หรือว่าบ่ได้ล้าง
บ่
เนี่ยพอย่ามันเน่าบ่
โดย
อืม เป็นไรเสื้อแขนยาวกับผู้ใส่ แขนจนบาดเบิด
อืม มันร้อน
มันร้อน
โดย
มันแล้วจังเขาฮิกเขาแหกอยู่
บ่เคยใส่
อืม เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งวิธีเวลาเพิ่นอันเฮ็ดเรียนกรรม อย่านางใส่แกงหน่อไม้ถ้ามันขาดตัวนี้ก็แกงหน่อไม้นี่บ่เป็นได้แล้วหมู่เนาะ
โดย
น้ำยานาง ภาษาไทยเพิ่นเอิ้น โอ้กำใหญ่ปานนั้นเพิ่นบ่
ใหญ่เติบแหละ
ใหญ่เติบ
จนกำบ่หุ้มพู้นแหละ
อืม อ้าโธ่พอดีฮอดบ่สิบพันนี่
บ่ฮอด
บ่ฮอด
โดย ซื้อแพมเพิร์สก็บ่จุบ
ซื้อเพิ่นก็บ่จุบ
โดย
อืมเป็นไดเพิ่นเพิ่นก็เบิดดอกบ่
โดย
ข้าวน้องได้ซะ
หมดแล้ว
กินข้าวยังใส่เดี๋ยวนี้นะ
เราต้มข้าวเปียก ซื้อข้าวเจ้ามาแล้วเราก็ต้มเอา
อ๋อซื้อข้าวจ้ามาแล้วก็ต้มให้มันในเดะๆเห็นบ่
โดย
จักเดือนแล้วน้องต้มข้าวนั้นให้กินนะ
สี่เดือน
สี่เดือน
โดย จนหนังแล้ว
อืมแต่ว่าน้องเพิ่นก็กินอยู่แม่นบ่
ส่วนหลายเพิ่นบ่อยากกิน
เพราะว่าน้องยังน้อยอยู่เนาะยังน้อยก็หกเดือนพุ่นได้
โดย
หกเดือนหรือว่าเจ็ดแปดเดือนจังให้กินข้าวหย่ำหยังเฮาธรรมดานี่น้องยังสี่เดือนหนึงอืมอ้าโตบ่ย้านบ่หมุนป่านี่
เราก็ย้านคือกันแหละย้านบ้ง บ้งตัวใหญ่อะ
บ่ได้ย้านคนบ่ได้ย้านผีย้านบ้ง <laughs> อืมอ้ายังบ่ได้พอบ่หันหมอ
ยัง
สมมุติว่าซื้อกำหนึ่งนี่แกงหน่อไม้บ่หาหม้อก็ยังบ่เบิดอันนี้ถ้าเราบ่เฮ็ดกำใหญ่มันก็บ่ได้ขายแม่นบ่น้องหลายคนขายบ่ในตลาดนะ
โดย เราก็บ่รู้เดะ อันนั้นเรา หลานไปขายเราก็ไปขายมื้อนี้
อืมไปขายมาได้บ่มื้อนี้นะ
เรากำลังหา
กำลังหามาครั้งแรก
โดย
ปกติมีแต่ไปขายหน่อไม้
โดย
บัดนี้หน่อไม้มันอยากเบิดแต่ได้หางานใหม่เฮ็ดบัดนี้
โดย
หายานางไปขายบัดนี้ชีวิตยานางน่ะเฮ็ดได้ซะนี่
หาเลาะเก็บแก๊สแหละ
ฮะ
หาเลาะเก็บแก๊ส หาเลาะ
หาเลาะเก็บแก๊ส
โดย
เก็บแก๊สหยังเก็บอันแก๊สหนึ่งข้าวนี้
บ่ กระดาษ
โอ้กระดาษเปล่ากระดาษเศษกระดาษที่ว่าเพิ่นบ่ได้ใช้
กระดาษ โดย โดย
อืมไผสิเอาลูกให้เจ้า
มันก็ก็ผากแม่นำเลา
ถ้าแม่นนำเราถ้าบ่ไปก็บ่ได้กิน
โดย
อ้าพี่โธ่ โหทางว่าเพิ่งมีมารับเอาเลย โอ้โห ไปบ่ไปขายเลยพาไปนี่ <laughs>
ยังบ่ทันได้
ยังบ่ได้ไปกับมัน ตอนมันเต็มกระสอบพุ่นบ่
โดย
ยังบ่พอว่าซำนี้นะ กำละ สองพัน กีบมันได้
โดย
ว้าโต
เต็มกระสอบนี่ก็ฮอดอยู่บ่อันน่ะสิบมัด
ตายแล้วกันนี่
ส่ำนี้แหละ หลายกว่านี้อีก
ตายกว่านี้อีก
โดย จุดกำบ่หุ้มพู้นแหละจนมันเหี่ยวออกพู้น
อืม
นี่แหละ
ตาย แต่ก็เอาตอกว่ามัดด้วยอย่างอะเตียว
อันน่ะเอาใบตอง
ใบตองห่ออีกเทื่อนึง
โดย
ใบตองห่มแล้วก็ไอ้คัดไว้เห็นบ่
เอายางเอายางมัด
โอ้ เพื่อสิหาเงินได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะนี่แหละคนเฮา ทางสบุญก็ บ่ได้เข้าไปหาน้องโมเพิ่นเป็นหลายเติบแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ข้าวกินลูกก็ กินสิเบิดแล้วพุ่นว่า
หมดแล้ว
โอ้เบิดแล้ว
หมดแต่
เพิ่นเพิ่นก็เบิดแล้ว
หมดหมดแต่ช่วงได้สามทิศแหละ
อืม เลยจำเป็นไปซื้อข้าวเจ้าชื่อมันจักโลข้าวเจ้า
ซื้อมาเทื่อละสิบพัน
สิบพัน
โดย
เพิ่นก็ขายบ่โลบ่ได้ฮอดโลเลยสิบพัน
บ่ฮอด
อืม
ซื้อมาก็ไก่กินซ้ำซื้อมาก็ไก่กินซ้
ฮะ คือมาใกล้รักกินซ้ำ
ำโดย
ตายดอกบาทนี่ ชวนน้องมือไปขายยานางน้องน้องว่าซ้ำนี่ เบิ่งแน่ว่าทองมี
ข้อย เคยนึกว่าเจ้าไปไสวะ
ฮะ
ข้อยนึกว่าเจ้าไปไส
ข่อยว่าสิมาทำธุระได้ยินเสียงป่าอ้วอ้วอยู่
ข้อยก็เลยเอ้านึกว่าเมื่อป้าอะไรซะน่ะ
เบิ่ง น้องโมเฮ็ดอันเนี้ยกำละ สองพัน กีบ
นี่บ่
แม่นเบิ่งท่าท่าเอื้อยเฮ็ดกำหนึงนี่
โดย
บ่คุ้ม ป้ามือน้องโมใหญ่ปานนั้นพุ่นบ่ ต้องให้สองกำพุ่น อันนี้ยังว่าบ่พอได้นี่ยังแบบว่าใส่เพื่อมันเหี่ยวอีก
บัดน้ำอันกระสอบนั้นสิได้จะกำใหญ่เนาะ
น้องโมว่าเต็มกระสอบนี่ค่ะได้สิบมัด
บ่ บ่ฮอดซ้ำค่ะ
บ่ฮอดสิบมัดซ้ำ
โดย
อืม อันนี้นั่นหาเงินนี่สิไปซื้อหยังตอนนี้นะ
ซื้อแพมเพิร์ส
ซื้อเพชรเพิดให้ลูก
โดย
อืมเพราะว่าเพชรเพิดต้องใส่ตอนกลางคืนแม่นบ่
โดย
ตอนเว้นนี่บ่เป็นหยัง
โดย
เพราะว่าเฮาเผยให้น้องแน่แต่ว่ากลางคืนนี่ที่นอนมันต้องเปียก
อืมแม่น
อืม
ซื้อแพมเพิร์สมื้อน่ะ ย่า ย่าหรือหลวงพ่อว่าเพิ่นเอาให้
หึ
ไปอันน่ะตักบาตรอยู่วัดวัดป่าเด้
แล้วเพิ่นเอาหยังให้
เพิ่นเอาข้าว
เอาข้าวให้
โดย
อ๋อ ข้าวกินเจ้าหั่นก็เบิดแล้วบ่ตอนที่เพิ่นซื้อมาให้ยังยังอยู่บ่ข้าวกินเจ้า
หมดแล้ว
เบิดแล้ว
โดย
อืม เพราะว่าบ่ได้กินคนเดียวบ่
อันนั้นเราก็แบ่งให้เลานำแหน่
แบ่งให้แม่เลี้ยงแน่
โดย
อืมเพราะว่าถ้ากินคนเดียวก็ยังบ่เบิดเนาะ
โดย
เพราะว่าเราอยู่นำเพิ่นแบ่งให้เพิ่นกินนำกันอีก
โดย
หน่อไม้ก็เบิดบัดนี้ต้องได้มาซอกหางานเฮ็ดหาเงิน
ช่วง
ซื้อเพชรเพิ่นให้ลูก
ช่วงนี้ก็หน่อไม้ก็บ่ค่อยมีเนาะ
แม่นมันเบิดหน้าเลยเนาะ
หน้ามันก็
อืมอันนี้บ่ได้ไปขายเองอีกให้หลานไปขายให้
โดย
แล้วสิมาแบ่งกันเท่าไหร่อันนี้น่ะ
ลางเทื่อเขาก็บ่เอานำซ้ำ
ถ้ามันได้น้อย
อือ โดย
โอ้ไปขายให้ละล่ะเขาเจ้าไปขายหยังนำหรือบ่หรือว่าตั้งไปขายนี่ให้เจ้าแล้วล่ะ
เลาก็มีใบตองแหน่ มีใบตองแล้วก็มีหัวฉิงไค
อืมแบบว่าฝากนำเพิ่นไปขายแม่นบ่
โดย
อ๋อเขาบ่มีรถน้องว่ามื้อนั้นก็อันเมื่อวานนี่บ่ย่างไปขายหน่อไม้นะ
มื้อซืนมื้อวันจันทร์
มื้อซืน อืมย่างไปขายหน่อไม้ลักหกพุ่น
ปา
ลุ่มลักแปดลงไปอีก
โต
อ้าวตัวถีบก็อันตัวที่ว่าบ่มีเบรกหันตีนแตกใส่ออกอีก
อ้าวก็แม่นแหละตอนนั้นก็เห็นว่าเฮาให้เบิ่งอยู่
บีเลย อ
จักสิแตกยามใดนี่วะ
ืม
เออ ตอนนั้นไปตักบาตรเด้ ไปตัก ตอนว่าจะซื้อขนมให้เราแหละ มื้อเช้ามาเราไปตักบาตร บ่ฮอดสิได้ซ้ำ
แตกเลย
ติดแตกเลย
อืม
เราก็บ่ขี่อีก
สิไปเปลี่ยนตีนกระแพงแน่เนาะ
แม่น
โดย
อ๋อตอนนี้หันฝากให้กับเจ้าเบิ่งลูกแล้วมาหมุนป่าบอกว่าผีกับบริยานคนกับบริยานย่านบ้ง
นึกว่าย้านบ่มีกินคืออัน
<laughs>
<laughs> น้องชายใหม่
แม่นคู่มือนี่ย่านหยังแฮงที่สุด
บ่มีกิน
ย่านบ่มีกินคือกัน
โดย
โอ
น้อง้ชายใหม่นี่ย้านบ่มีกินน้องว่า
นี่ก็ย่านบ่มีกินคือกัน
แม่นผีสางนางไม้ก็บ่ย้านเนาะน้องเนาะ
โดย
เพิ่นก็อยู่แต่เพิ่น
แม่นได้เฮาบ่ยุ่งบ่สอบ่ได้ลบหลู่เพิ่นเนาะเพิ่นก็บ่เฮ็ดหยังกับเฮาคือคนเฮานี่แหละอยู่ย่างไปได้ไปล่าห่วยก็ถึกค้อนเขาได้นี่ก็คือกันได้เฮาไปเฮาก็บ่ได้ลบหลู่เพิ่น
แม่น แม่น เฮาไปซื้อขนมให้ไปสิไปด่าเฮาเนาะ
แม่น <laughs> อืม
หาย้านบ้งโตอยากคือบ้งกะเล่น
อืมตัว
มีบ่
ส่ำ
ใหญ่ๆว่ะ
แถวนี้ก็
มี
ห้วยว้าวได้น้องเอ้ย
กุ้งกระแดงนี่ก็มี
ห่านแฮงใกล้ๆเข้าบัดนี้เฮา
แน่เอาแล้ว จังเบ้าไปใกล้ๆบัดนี้หน่อยเอ้ยทิม
ระวังเด้อ
เอ้ามื้อหน้าเรา
อย่านางเจอได้ไรนี่ <laughs>
มื้อหน้าเราเก็บเกือบเราซอก
เกือบซอก
โดย
ไม่ไม่ได้เฮ็ดจังไรจังซอก
เอ้า มันตกลงมาขี้ดิน
ย้าน
ตกลงมาซื่อๆเราก็ย้านแล้วนะ
ถ้าว่าจับคอยให้ไร
โอ้ เราบ่จักแนวสิเฮ็ดแล้ว
ทิมบรรดากระสอบเลย
ทิ่มสิทิ่มก็ทิ่มบ่ได้นะทำย้านแฮงปานนั้นน่ะ
อืมผู้เพื่อนเพิ่นอยู่ลุ่มผู้ย่างมาป่าพี่อ่าป่านี่ได้ยินเพิ่นว่าเข็ดได้น้องเอ้ยบ่ย้านบ่
แม่น
อันน่ะ
เคยเคยเห็นอยู่บ่
เพิ่น เพิ่นก็เคยถามอยู่
เคยถามอะไรไผไผเคยถาม
ผี
เอ้า
เว้าอีกแล้วถามแบบไรถามนะ
เคยถามแบบไหน
เพิ่นถามว่าไปไส
ผีถามเจ้านะ
โดยฉันกกไม้ใส่เด้
หันได้ยินว่าไปไสอยู่บ่
บ่เพิ่นสั่นกกไม้ใส่
อืม
แน่คิดว่าต้องถามมาไปไสโอ
แต่เพิ่นถาม
อืม
โดย้
เจ้าคือว่าเป็นผีเจ้าคือคิดว่าเป็นผีเจ้าบ่คิดว่าคนตัวเจ้าบ่คนหยอกเจ้าบ่
เราไปผู้เดียวเรา
อืม
ก็ได้ว่าคนก็ต้องเห็นเนาะ
ไปผู้เดียวตอน ลางเทื่อก็บ่มีไผเห็น
อื
อื
ม
ม
มีเทื่อหนึ่งพี่
แล้วเจ้าบอกว่าอะไร
เราว่าโอ้ยอย่ามาหลอกมาหลอนก็ได้ว่ะ
แบบแต่หยุดบอกว่านี่อ๋อ
แสดงว่าน้องก็ยัง
มีสติอยู่เนาะ
ใจทุนเที่ยงอยู่เนาะ
โดย
อืม
มีเทื่อหนึ่งผีตำเราเราคิดว่าแม่นพี่ซังซี้ดอกเราเลยส่องเบิ่งเราคิด
ผีตาม
โดย
เอาแบบนี้แบบไรนะหงายเงือบเลย
ฮึอันน่ะเราจอดที่เออบ่แม่นเราจอดเราจอดรถเราจอดรถแล้วก็อิหยังอันมันมันเหยียบอันนั้นเด้คันเร่งเด้เหยียบแก๊กๆแก๊กๆลางเทื่อก็มีรถล้มก็มีแหละเราลงลงไปส่องเบิ่งลงไปส่องเบิ่งบ่มีหยังเราก็ย้ายรถ
อืม อืม
ย้ายรถบัดนี้เฮ็ดแก๊กๆแก๊กๆอีก
แม่นรถเจ้า
รถรถหยังอะน่ะ
รถจักร
เออ
เออบ่แม่นรถมันจะออกบ่
บ่
เอ้าก็แกกก็แกกเนาะตีนมันบ่แน่น
แต่ลงไปส่องเบิ่ง
โดยลงไปส่องเบิ่งบัดนี้แล้วเราย้ายบ่อนบัดนี้ย้ายบ่อนแล้วเราก็ส่องเบิ่งอีกลุกส่องเบิ่งบ่มีหยังล้มนอนเบิ่งว่าล้มนอนล้มนอนบัดนี้เพิ่นน่ะตำเราวิญญาณเราออกไปเลยทางหน้าพู้นเราตื่นเช้ามาเราบ่ได้บอกไผ
อืมอันนี้อันอยู่ไสนี่นะ
ต่ำอยู่ไสน่ะ
อยู่บ่อนเรือนแม่เกิดเราเด้
โอ้ผ่านมาโดนน่ะบ่
แต่โดนแล้วแต่
จะโดนแล้ว
แต่เราออกกรรมแต่น้องหัดพู้น
อืม
อืม
โดยโดยป้าเต้าที่น้องรูดมานี่สองกรัมสิเบิดแล้ว
โดย
หากยังบ่ทันได้ส่องกรรมคักจำได้เนาะ
แม่นอืมพอดีท้องสบุญย่างมาสิมาทำธุระเนาะ
ข้อยก็ข้อยก็หาอยู่ว่าจะออกไปไสบ่นึกว่าเมื่อปะแล้วซะดอก
พอดีมาได้ยินเสียงหมุนอ้วเอื้อยเด้ข่อยบ่คิดว่าเสือสิได้แล่นปบน้องโม
เออ
อ้าโตอะ
ดีแต่บ่มีบ้งคันมีบ้งอะย้านแล่นออกเลย
เออ
บ่อนบ่อนนี้
สิเมื่อแล้วบ่นี่หรือว่าสิเก็บต่อนี่
โดยสิเมื่อแล้วอันน่ะเมื่อต้มข้าวให้น้องมนต์
อืม
เฮ็ดต้มข้าวเอ้า
เพราะไอ้น้องมนต์หั่นเบิดเบิดข้าวกินน่ะทางน้องโมเพิ่นไปซื้อข้าวเจ้าสิบพัน
ข้าวน่ะเบิดแล้ว มาต้มให้ลูก
มาต้มแล้วๆแล้วให้ลูกกิน
อืม
เพราะว่ามันเบิดแล้วเพราะว่าข้าวกล่องหนึงมันก็แพงไปพี่น้องเลยเนาะ
แม่น เพลง
ถ้าว่าไผแบบสงสารน้องโมเพิ่นหรือว่ามีทางผู้ใหญ่เพิ่นอยากช่วยเข้ามาอีกก็ สามารถติดต่อมาทางสบุญได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ทางสบุญก็ที่บ่ได้เข้ามาหาน้องก็ย้อนบ่มีผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเข้ามา
แม่น
แล้วก็ถ้า เอฟ ซี คิดฮอดคิดถึงถามมาอยากให้สบุญเข้ามาสบุญก็จังได้เข้ามาเนาะ
เลย
โดย
โดย
คือนี่ก็ได้มาพ้อน้องบังเอิญบ่ได้นัดบ่ได้หมายบ่ได้แม่นว่าสร้างกระแสอะไรพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฮู้บ่เอ้ยสิมาบ่นี่
แม่น
จัก
ฮะ
บ่รู้
บ่ฮู้
โดย
แต่คิดบ่ว่าสิพ้อเอื้อยอยู่นี่
เฮาคิด
คิดอะไร
เฮาอันตอนเฮาลงไปนอนเล่นอยู่นะ เฮาก็แนมเบิ่ง เฮาว่าเฮาบอกตัวเองลุ้นๆๆรถไฟมารถไฟมา
ได้ยินเสียงรถบ่
โดย
โอ้ได้ยินเสียงรถมันคิดว่าเอ้าบ่คิดว่าเป็นรถคนอื่นบ่
อันนั้นแหละรถพวกบ้านจัดสรรเด้ เป็นรถตู้
อ๋อแล้วรุ่น
เสียงมันบ่คือกัน
โดย
รุ่นแล้วเป็นรถบ้านจัดสรรบ่แม่นซ้ำรถเฮา
โดย
อ
โดย
เป็นรถบ้านเพิ่นมาเบิ่งจัดสรรนั่นเด้จัดสรรไอ้อยู่นี่นี่
ืม โอ้ แล้วบัดนี้ ที่ว่ารุ่นได้คิดว่าต้องเห็นสบุญนั่นคิดยังบ่ได้เห็นรถ
ยัง
เดี๋ยวมาเห็นโตก่อน
โดย
เอ้ยมาพ้อโต
ตายบัดนี้คิดคิดวันใดคิดฮอดแม่นมาเห็นรถ
เพิ่นนั้นได้ยินเสียงรถ
อืม
คิดว่ารถสาบุญรุ่นๆเออ
นุ่นนุ่นนุ่น
แล้วจุดท้ายแม่นผู้
บอกบอกกับไผน่ะรุ่นรุ่นน่ะ
เว้าผู้เดียว
บอกผู้เดียว
ว่าในใจนี่แหละว่ารุ่นๆแม่นสาบุญบ่เป็นหยังนะเนาะ
เออ บ่ถามดีที่เอ้ยบ่เข้ามาก็คิดฮอดอยู่บ่
คิดฮอด
อืมบ่มีหยังมาให้ก็อยากให้มาหาอยู่บ่
โดย
อืมคอยมาเยี่ยมมายามบ่
โดย
พอเอ้ยกับช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเวลาน้องเอ้ย
อืม แม่น
มาก็มาแต่บ่มีงานน่ะเข้ามาจะมีงานเฮาหยังเข้ามา
มันก็ ทีหนึ่งมันก็หลายทางไปเนาะ
แม่น ภาษาโอเคอะเก็บไว้ซะนี่ เรียนไปบัดบ่มีหยังมาได้สิได้เรียนใหม่อีกแล้วอันนี้ อืม
ต้มข้าวแล้วป้อนข้าวแล้วเพิ่นแล้วจึงมัด
พ่อเราบอกเองสิมามาได้อันรูดใหม่บ่นี่นะ
แต่ก็มันค่ำแล้วเด้ มื้ออื่น
แม่นเพื่อ
อืม
พู้นแหละ
ที่นั่นลูกอีกเพื่อที่ป้อนเขา
สิฝากเพิ่นไปขายตอนไหนนี่นะ
มื้ออื่น
ตอนเช้า
มื้ออื่น
โดย
อืม
บ่ได้เท่าไหร่นี่นะ
เรายังบ่รู้เดะ
ได้อยู่บ่ห้าสิบนี่
ยังบ่ได้เฮ็ดเป็นกรรม
บ่ฮอด
บ่ฮอด
โอ้มันสิพอได้ฮอดห้ากรรมอยู่บ่ค่อยว่าสองกรรมนั่นก็คือว่า
อื ม สิบ่
สิเบิดแหละ
อืม เอื้อยสิซื้อห้าสิบขายบ่
ขาย
บ่คิดบ่ บางทีไปขายคนอื่นบางทีได้หลายกว่านี้เด้ซะ
ได้ได้ก็หันแน่เนาะ
ฮะ บ่เก็บไว้บ่
ตั้งแต่คนไปขายก็เดินได้เป็นแสนเลยจ้ะเนาะ
เคยอยู่บ่กล้ากล้าสิได้อยู่บ่แสนบ่ได้อืมสูงสุดน้องโมว่าเท่าไหร่บัดนี้
เทื่อก็สิบพัน
อืม
สูงสุดอันใดส่ำนี้ได้
โดย โดย
บ่
บางเทื่อก็บ่ฮอดซ้ำ
อืม
บางเทื่อก็ห้าพันกีบ
เป็นเครื่องกระสอบ
เนาะ
บางเทื่อก็ห้าพันกีบ
หาวเฮงบ่น้อยลงบัด
ห้าพัน
โดย
ยังเว้ากระเต็กบาดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยยังเว้าว่าเอ้ยสิซื้อห้าสิบพันแต่ว่าเอ้ยบ่เอาเจ้าอยากไปขายต่อก็แล้วแต่ตะ
โดย
แม่นเฮ็ดเป็นมัด
เจ้าเนาะเพราะว่า
โดย
ขายต่อก็ได้
อย่านางนี่เอ้ยพอมีอยู่เพราะว่าหน้าเอ้ยกับแปะปลาคือกัน
โดย
ใกล้ดงตีนดงเลย
แม่นแม่น
ถ้าว่าเอ้ยบ่มีนั่นเอ้ยก็สิได้ขอน้ำเจ้าแล้วก็สิขอฮู้นำอยู่นี่แหละ
มาขอ อืม
แต่ว่ายังมีอยู่ในเฮือนก็บ่ได้สูบแกงหน่อไม้เนาะ
แม่น
โดยไปสิขอซื้อห้าสิบแต่ว่าเสน้องโมเพิ่นเอาเมื่อ
เมื่อมัดขายต่อ
มาขายต่อเด้อน้องเด้อ
โดย
เคยมีอยู่บ่พ่อแบบสิแบบว่าขอซื้อแล้วบ่เอา
เคยมีบ่าว
มีแต่ว่าคือบ่แถมแหน่บัดใดเนาะ
บ่าวอันนั้นเด้บ่าวเสียงไง
อืมแบบใดอะนะแบบใดตัว
อ๋อ
เลาซื้อหน่อไม้นำเราแต่เลาบ่เอาเมือ
น่ะ เราให้เจ้า
โดย
โอ้แล้วเจ้าขายต่อแล้วเอามากิน
เราเอามากินมันค่ำ
อื
มาฝากต้มเนี่ย
แล้วเดะ
ม
เนาะ
<laughs> โดยโดยไปสารถเอ้ยตันทางอยู่ตอนนี้แล้วน้องเด้อ
แม่นตามทางเพิ่น
โดย
หาเอ้ยให้เจ้าหาสิบ
อ่ะเอาจังได๋
โดยขอบใจเด้อ
โด ยเจ้าหาสิบแล้วก็ไปเมื่อต้มข้าวให้ลูกบัดนี้
โดย
สู้ๆกับชีวิตน้องเอ้ยเนาะ
โดย
มีหยังทางผู้ใหญ่เพิ่นได้สอบถามมาสนใจอยากช่วยน้องเขามาอีกเอ้ยก็สิเข้ามาหาน้องอีกเด้อ
โดย
สู้ๆมีอะไรก็เอ้ยก็คือเก่านั่นแหละอยากเข้ามาหาอยู่แต่ว่ามันบ่มีหยังเนาะ
โดย
แม่น
เอ้ยก็เลยบ่ได้เข้ามาโดยไปโอเคบัดนี้
แม่น
อ่ะสบายดีเนาะโด
โดยสบายดี
ย อ่ะให้น้องโมขึ้นเมื่อต่อบัดนี้ไปเมื่อต้มข้าวให้ลูก
ต้มข้าวให้ลูกเนาะค่ำแหละ
สู้ๆเด้อน้องเด้อโดยไปทางศูนย์ก็จะได้เดินทางกลับก่อนให้พี่น้องเอ้ยบัดนี้อ่ะก่อนอื่นต้องขอบคุญขอบคุณทั้งผู้ใหญ่ใจดีที่เข้ามาชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบเนาะแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาให้พี่น้องเอ้ยโดยสำหรับคลิปนี้ทางแม่น้องน้ำผิงก็จะได้ขอตัวไปก่อนแล้วขอกล่าวว่าสบายดีสบายดี